สวัสดีค่ะทุกคน เราเดินทางมาสู่ episode ที่ 2 กันแล้วนะคะ แล้วก็ episode นี้เนี่ยขวัญจะสอนพิลาทิสที่ใช้หลังบนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาปวดต้นคอบ่าไหล่แล้วเนี่ยใช้ exercise นี้แล้วก็เราสามารถทำ exercise นี้ได้เกือบทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ถ้าคุณทำ exercise นี้แล้วเนี่ยหลังบนของเราจะแข็งแรงทำไมเราถึงต้องทำให้หลังบนแข็งแรงใช่ไหมคะ ก็คือว่า ทุกคนดูส่วนนี้ ส่วนของหลังบนใช่ไหม มันเป็นส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อเขาเรียกว่าเป็น core body เนาะ มันจะเป็นกล้ามเนื้อที่ มันใหญ่ กว่า ทุกๆส่วนเลย แล้วทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าเวลาที่เรานั่งทำงานหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะคะทุกคนจะใช้กล้ามเนื้อที่เราเคยใช้ประจำกันอยู่แล้ว นั่นก็คือ คอ และไหล่ นั่นหมายถึงว่าคุณไปใช้กล้ามเนื้อที่ไม่ควรใช้ เพราะว่ากล้ามเนื้อตรงเนี้ยที่เราไม่เคยใช้อะค่ะ มันไม่แข็งแรง มันก็เลยไม่ได้มา support กล้ามเนื้อตรงเนี้ย ที่เราใช้อยู่ประจำ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกายหลังบนและหลังบนของเราแข็งแรงแล้วเมื่อไหร่เนี่ยคอบ่าไหล่ของเราก็จะมีอาการตึงน้อยลง เพราะว่า กล้ามเนื้อของหลังบนไปช่วยกล้ามเนื้อส่วนตรงนี้แล้วนะคะ Episode นี้นะคะทุกคน ทำตามได้ง่ายๆเลยนะคะ แค่มี กำแพงนั่นเองเชื่อว่าทุกบ้านมีอยู่แล้วนะคะ แล้วตอนนี้นะคะให้ทุกคนจินตนาการว่า เรามีสติกเกอร์ติดอยู่ทั้งท่อนแขนเลย นะให้ทุกคนนะคะ ยืนชิดกำแพงนะคะ ส่วนที่จะติดกำแพงก็คือเป็นส่วนของทั้งท่อนหลังของเราแล้วก็หัว ให้ระวังอย่างหนึ่งก็คือว่าระวังเราเงยคอจนเกินไปนะคะ กดคางลงเล็กน้อย พอเรากดคางลงและหลังบนติดแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าต้นคอด้านหลังถูกยืดขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดของพิลาทิสก็คือ เราจะใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องในทุกๆ exercise นะคะ อย่าลืมว่าแม้แต่เราออกหลังบนแขนขาหรืออะไรก็ตาม เราจะต้องใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องเข้าไปด้วย เทคนิคง่ายๆนะคะก็คือว่าทุกคน มีสะดือ ให้ทุกคนดึงสะดือเข้าไป เหมือนการเขม่าพุงอะค่ะ ก็คือเขม่าพุงให้ไปติดกับกระดูกสันหลัง ด้านหลังเลยนะคะ มันจะเป็นการเกร็งเล็กๆข้างในเนาะ หลังจากนี้นะคะ ให้ทุกคนยืดมือขึ้นไปเหนือบนเพดาน หันฝ่ามือออกนะคะ แล้วงอศอกลงมา ก็คือตอนนี้ขวัญยังไม่ได้ดึงสะดือนะ ก็คือทำแค่แขน มันจะมีช่องระหว่างหลังของเราเนาะ หลังกลางหลังล่างนะ ตรงนี้มือเราก็จะสอดได้ ถ้าเราไม่ได้เกร็งหน้าท้องหรือว่าดึงสะดือนะคะ แต่นี่ขวัญจะดึงสะดือให้ดูปุ๊บ และเกร็งหน้าท้อง คือทั้งท่อนของเราอ่ะจะติดกับผนังเลย แล้วมือของเราก็จะสอดไปไม่ได้นะคะ นี่ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าหน้าท้องของเราอ่ะ มีการเกร็งแล้วก็เล็กลงมานะคะ ดูท่านี้นะคะ ถ้าถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะต้องติดผนังให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือของเรา ข้อมือ แขน หลังบน คอ และส่วนของกล้ามเนื้อหลังทั้งหลังเลยนะคะ ให้เราเกร็งหน้าท้องด้วย ค้างไว้ประมาณ 20 วินาทีถึง 30 วินาทีก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ยืดขึ้น แล้วก็ผ่อนแขนลงมา และทำซ้ำค่ะ หายใจเข้าก่อน หายใจออกงอศอกลงมา ทุกอย่างให้ติดหมดนะคะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องลงไปด้วย ข้อมือให้ติดไปด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คืออย่ายกไหล่ขึ้นมาอย่างนี้ ถ้ายกไหล่ขึ้นมาเมื่อไหร่คุณใช้ไหล่แน่นอน คอบ่าไหล่จะไม่หาย ดึงไหล่ลงให้ห่างจากหูเยอะๆนะคะ 3 2 1 แล้วผ่อนลงมาทำท่านี้ในทุกๆวันนะคะ หลังบนของเราก็จะแข็งแรงขึ้น และเราจะไปใช้กล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ของเราน้อยลง อย่าลืมทำตามกันนะคะ